เกิดมาทำไม ครั้งที่ 80 นะ จะเป็นพระอริยโสดาบันหลักที่ 2นะ จะต้องเป็นพระอริยโสดาบันจะต้องรู้ทุกข์อ่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6นะ ครั้งที่ 6ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาซึ่งเน้นที่ทุกข์ ส่วนศาสนาอื่นจะเน้นที่สุข คือทำเพื่อไปเพื่อพระเจ้าอะนะให้เชื่อ แล้วปฏิบัติตาม นะ แล้วจะขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้า ดินแดนของพระเจ้า ส่วนศาสนาพุทธนี่ไม่ให้เชื่อ ตามหลักกาลามสูตร10นะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์ เพราะถ้าสิ้นทุกข์แล้วมันก็หมดปัญหา นะ พระเจ้าตรัสรู้ทุกข์เขาเรียกทุกข์อริยสัจไง สัจจะ คือหมายความว่า สัจจะความจริงเนี่ยจะต้องรู้ทุกข์ถึงจะได้เป็นพระอริยะ หรือแปลว่าทุกข์นี่แหละ ที่จะทำให้เป็นพระอริยะแล้วก็จะรู้สัจจะความจริงของชีวิต ในเดียวกัน นะ พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าได้เพราะท่าน รู้จักทุกข์นะ ถ้าไม่รู้จักทุกข์ท่านเป็นพระเจ้าไม่ได้ นึกถึงว่าท่านตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นะท่านเสด็จออกจากเมือง กบิลพัส ก็ไปเจอคนแก่คนเจ็บแล้วคนตาย แล้วก็นักบวชเห็นไหมล่ะ ท่านก็รู้สึกว่าโอ้โหท่านต้องแก่ด้วยเหรอแล้วท่านต้องเจ็บด้วยเหรอแล้วท่านต้องตายแล้วถูกเผาด้วยเหรอ ท่านถูกแหละ ท่านถามชนะเอ๊ะเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันเหรอเหมือนกันพระเจ้าค่ะทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งพระองค์ ท่านก็เอาตายแล้ว ก็เป็นห่วงพระราชบิดาเป็นห่วง นางพิมพาเป็นห่วงลาหุน ซึ่งรักแสนรักนะแต่ท่านก็ต้องการที่จะไป ค้นคว้าให้ได้ ว่าทำยังไงเราต้องไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย ท่าน ค้นคว้าสำเร็จไหมถามพวกเราก่อน นะ เอาละไม่เสียเวลามากอาตมาตอบเลยค้นคว้าสำเร็จ ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย พระเจ้าขณะนี้ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายนะเพราะอะไร เพราะท่านไม่ต้องเกิด ถ้าเกิดก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่ต้องแก่ไม่มีอะไรเจ็บไม่ต้องมีอะไรตาย ท่านจึงปรินิพพานเป็นปริโยสารคือสลายไปเลย นะทีนี้ ท่านเองเนี่ย ท่านบอกว่า เพราะไม่รู้จักทุกข์นี่แหละ เราและเธอจึงท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสาร เป็นทั้งภพน้อยภพใหญ่ ไม่รู้จักจบจากสิ้น ท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่16ตั้งแต่ข้อ124หน้า215เป็นต้นไปเลย นะมีหลายข้ออาตมาก็ย่อสรุปอย่างนี้นะ พระเจ้าบอกว่า สงสารหรือสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสาร หมายความว่า คือการเวียนว่ายตายเกิด นะ เป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้น นะ เพราะก่อนปรินิพพานท่านไงบอกว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน ไอ้สังขารมันมีกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร ไอ้กายที่ว่าเราเกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วตายนี่ใครๆก็รู้หมดนั่นแหละสังขารแบบเนี้ย ไม่ต้องพูด แต่สังขารทางกาย อย่าลืมกายมันมาจากกายโยทั้งกายและใจ สังขารทางกายเนี่ยหมายถึงว่า ท่านหมายจริงๆคือท่านหมายถึง จิตเจตสิกซึ่งเป็นปรมัตถ์ ท่านไม่ได้เน้นถึงสมมุติสัจจะคือตัวตนบุคคลเราเขาคนสัตว์สิ่งของ ใช่ไหม ท่านหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน เธอจงทำประโยชน์ของเธอให้สำเร็จด้วยความประมาทเถิด คือไม่ต้องไปติดไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปผูกพันให้สำเร็จ นี่คือเป้าหมาย แต่คนก็ไปแก่ว่าสังขารไม่เที่ยง ก็เอาตัวตนตัวเราไม่เที่ยงเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตายเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนอะไรอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรา <laughs> นะ เนี่ยคือข้อแตกต่างถ้าคนจะไปแปลยังไงมันก็ จะผิดประเด็นไป ท่านบอกว่า สงสารในมีเบื้องต้น แล้วมีเบื้องปลายจะจบเมื่อไหร่ไม่รู้ นะ เพราะอะไร เพราะเรามีอวิชชา เป็นเครื่องกีดขวางตัณหาผูกไว้ เราและเธอจึงท่องเที่ยวไปไม่มีวันจบวันสิ้น ไม่รู้เบื้องต้นเมื่อไหร่ นะ ท่านก็บอกว่าต่อไปว่า เธอเคยเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะ แล้วก็จะต้องถูกฆ่าตัดคอ เลือดไหลเนี่ย มากกว่า4มหาสมุทร เกิดเป็นหมู ถูกฆ่าตัดคอ เธอเคยเห็นดูไหมเคยไปดูไหมอาตมาบิณฑบาตที่ปฐมมาเจอ หมูมันก็เขาอยู่ในคอกเล็กๆนะเอาไว้ให้มันเข้ามาคอกเล็กๆมันเดินมันก็ ค้อนปอนตีที่ศีรษะเปี้ยงเซเลย เซเลยอ่ะ พอเซเอาอีกเปี้ยง สุดทีนี้สุด พอสุดมาหน่อยก็เอามีด ปลายแหลมอ่ะทิ่มคอ เลือดไหลเอากระมังมาลอง ไหลพัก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 โอ้ยอาตมาแล้วก็ โอ้ สภาพนั้นอาตมาหยุดดูโอ้ตายตายตาย แทงไปเนี่ยเลือดไหลพักพักพักไปเลยมีดใหญ่อ่ะ แล้วเอาภาชนะมาลอง แล้วก็ไปทำเลือดหมูเป็นผัดผักบุไอ้ผักอะไรผักถั่วงอก ตัดคอไปก็ไปบูชาเจ้าเป็นเส้นสวงอะไรก็แล้วแต่ นะ แล้วก็เอาเนื้อไป ขาย แล้วก็ไปปิ้งมั่ง นะไปทำไอ้อะไรนะ ไอ้หมูกระทะ กินสดๆแล้วปิ้งปิ้งไปอร่อยปะโถไอ้ที่มัน หลดไปไอ้เนื้อปิ้งไก่ปิ้งเมื่อ มันใส่ มันจะหยดลงถ่านใช่ไหม มันก็แต่ ไอ้นั่นคือน้ำเลือดน้ำหนองของสัตว์ของไก่ เนี่ย วัวก็เหมือนกันแต่วัวนี่เขาจะผูกขาไว้ที่หลักเพราะมันตัวมันใหญ่มันจะดิ้นไปไกล ผูกเอาไว้ สองขาเนี่ยผูกที่หลักข้างหน้า ไอ้สองขาหลังก็ผูกแล้วนอน ทุบปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ยแทง กว่าจะตายไอ้สัตว์ใหญ่กว่าจะตายนี่มันตายยากนะมันไม่เหมือนมดไม่เหมือนยุงเปี้ยจบเพราะมันตัวมันเล็กไง ยิ่งใหญ่ยิ่งตายยาก นะ เพราะงั้นก็ เดี๋ยวคราวต่อคราวหน้าแล้วกันอนุโมทนาสา
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะ